ม่วนจอยกับอาหารเหนือแต๊ๆ ที่ไม่ต้องไปถึงเชียงใหม่เจ้า วันนี้เราอยู่กันที่ร้านอาหารชฎาคาเฟ่ พัทยา อยู่บริเวณเลียบทางรถไฟจากเขาตาโลไปทางห้วยใหญ่ ร้านน่านั่งในบรรยากาศที่เหมือนยกเชียงใหม่เอามาไว้ที่พัทยากันเลยทีเดียว ใครเป็นสายอาหารเหนือเลิฟเวอร์ต้องไม่พลาดร้านนี้ มาเลย เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูว่าเขามีเมนูอะไรแนะนำกันบ้าง จัดเต็มขนาดนี้ อาหารเหนือก็ต้องไม่พลาดน้ำพริกหนุ่มและแคบหมูกับเซตนี้ออเดิร์ฟเมืองจ้า สตาร์เตอร์กันเลยเรียกน้ำย่อยนะจ๊ะ ต่อด้วยเมนูจอผักกาดอร่อยลำจ้า แล้วก็ปลาส้มทอดนะจ๊ะ มาชิ้นใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นเมนูแกงอ่อมหมูสไตล์เหนือนะจ๊ะ แล้วก็จะเป็นไส้อั่วสูตรเฉพาะของทางร้าน ซึ่งเรียกได้ว่าที่ร้านเขาจะมีเมนูซิกเนเจอร์หลายตัวให้เราได้ลิ้มลองทั้งอาหารเหนือ และอาหารไทย อาหารฝรั่ง อันนี้จะเป็นปูนิ่มผัดผงกะหรี่ ลาบหมูคั่ว อันนี้แกงฮังเลทานคู่กับโรตี แล้วก็จิ๋นส้มหมกไข่แซ่บ นี่แกงบะหนมจ้า มาจ้าทุกคน เครื่องดื่มก็มีให้เลือกมากมาย นอกจากนี้ก็ยังมีเพลงเพราะๆ จากนักร้องสาวเสียงดีขับกล่อมทุกค่ำคืนนะจ๊ะ เสียงไพเราะเพราะพริ้งเป็นที่สุด อย่าลืมนะจ๊ะ คิดถึงอาหารเหนือต้องชฎาคาเฟ่ พัทยา ร้านอาหารเหนือแต๊ๆ จากเชียงใหม่เจ้า นอกจากนี้ยังมีโซนจัดเลี้ยง โซนจัดปาร์ตี้ และพื้นที่คาราโอเกะ สนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางการติดต่อตามนี้เลยนะจ๊ะ